1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ ปลานะครับที่ได้เตรียมจะปล่อยนะครับ 3 4 รถ10 ล้อนะครับ แต่ว่าเพิ่งขนมา2 รถ10 ล้อนะครับเหลืออีก2 คันนะครับรถ10 ล้อไม่รู้ จะวางไว้ตรงไหนบ้างนะครับ เด้อนะครับวันนี้วันคล้าย วันอายุวัฒนมงคลนะครับพระเดชพระคุณ พระภาวนาสุตตาภิรักษ์นะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพิษโสภารามนะครับ <laughs> นู่นนะครับ กำลังประชาสัมพันธ์อยู่นู่นนะครับ แต่ว่าด้วยปลามันเยอะนะครับก็เลย ค่อนข้างจะลำเลียงมายากพอสมควรนะครับ แต่ว่าเป็นบุญใหญ่นะครับวันนี้เราจะได้ให้ชีวิตนะครับเป็นทานนะครับโดยการนำของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับครบอายุวัฒนมงคล53 ปีนะครับ คณะสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรก็เดินทางมาร่วมด้วยนะครับนั่งอยู่โน่นนะครับ เด้อนะครับที่เป็นขาวๆนี่เป็นถุงปลาทั้งนั้นนะครับ ญาติโยมยังลำเลียงมาจากรถ10 ล้อด้านบนนั่นนะครับ ค่อยต่อกันลงมานะครับลำเลียงต่อมานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีที่วาง หรือเปล่านะครับคง บางถุงก็ต้องปล่อยก่อนนะครับเพราะว่าลมมันออกแล้วนะครับกลัวว่าปลามันจะช็อกนะครับ เด้อตัวเล็กๆนะครับถุงละ100 ตัวนะครับ เด้อนะครับ โอ้ คงจะเป็นบรรยากาศพิเศษนะครับตั้งแต่กับผมอาตมาภาพเห็นมาก็เพิ่งเจอนี่นะครับ
คุณหมอ
เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะครับ
เด้
เด้อ
เป็นหมอแล้วยังมาคนป่าอยู่นี่
<laughs>
แต่ว่าทุกคนยังต้องการบุญหมดเลยท่านนี้เด้อ
นะครับว่าจะเดินไปทางโน้นแต่คงจะไปไม่ได้แล้วนะครับ
สิ่งที่เรากำลังลำเลียงมา จะเป็นการเดินก็ดีจะเป็นการจับก็ดีเป็นบุญหมดทุกอย่างเลยทีนี้เด้อ
นี่นะครับเสียงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจ
พระภาวนาสุตาภิรัตน์นะครับ
ตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญแล้ว
ผู้รับมรดกธรรมต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับ ทั้งฝ่ายปริยัติทั้งฝ่ายปฏิบัตินะครับ
ตั้งใจให้เป็นบุญ ตัวบุญมันเริ่มจากจิตใจของเรา ตัวบุญอีหลีอีหลีนำหาเหตุเริ่มขึ้นจากใจของเรา เมื่อใจเป็นบุญแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นบุญหมดเลยทีนี้เด้อ ตั้งจิตให้เป็นบุญ เมื่อยก็เป็นบุญอยู่แดดก็เป็นบุญอยู่ห้องก็เป็นบุญนั่นทีนี้เด้อ
คงอีกนานอยู่นะครับ
การทำบุญใหญ่แล้วก็การช่วยเหลือชีวิตของสัตว์ ครั้งนี้พวกเราทั้งหลายทั้งปวง ทนแดด ลุยโคลนลุยตม ทนแดดทนร้อน ทนเหนื่อย ก็เพื่อที่จะช่วยชีวิตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเลยคนนี้เด้อ เป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ชีวิตสัตว์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นทรงยกย่อง ความเมตตาความกรุณา ความสงสารเอ็นดูซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทั้งหลายทั้งปวงแข็งใจถึงว่ามันสิเหน็ดเหนื่อย ก็เพื่อความสุขของผู้อื่น ความสุขของสัตว์โลก